หลังจากชมพู่ออกดอกมาสักประมาณเดือนหนึ่งนะครับ จำได้ว่าประมาณเดือนปลายปลายเดือน นี่นะครับมีนานะครับมัน เริ่มติดดอกนะครับ ตอนนี้ก็เป็นผลเล็กๆแล้วครับ ตอนนี้ สภาพอย่างนี้นะครับควรจะห่อได้แล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะห่อ ผลชมพู่ละไม่งั้น มันจะมีนี่ครับ แมลงวันทองมาไข่ ใส่ผลมันครับมันจะกินไม่ได้ครับ นี่นะ เป็นสภาพอย่างนี้ครับเนี่ยเล็กๆอย่างเงี้ยประมาณเท่านี้นี่เราเริ่มห่อได้แล้วครับ ปีนี้ก็ โอเคนะ มันมันเป็นท้องที่สองครับต้นชมพู่ต้นเนี้ยผมก็ ไม่งั้นเยอะกว่านี้แหละผมเสียดายผมดัน นึกว่ามันจะหิวน้ำเนาะ นั้นไปให้น้ำจนมันร่วงเนี่ย ก็ พูดไม่งั้นนะครับ <laughs> ก็นี่นะครับ ก็ถ้าถึงเวลา นี่ชมพู่มันติดผลได้ขนาดอย่างที่เห็นนะครับมันก็สมควรจะห่อได้แล้วนะครับผมก็ จะไปหาที่ถุงพลาสติกนะครับ ที่อันนี้ผมเตรียมมาแล้วเป็น ถุงพลาสติกชนิด มันเจาะรูไว้แล้วนะครับ ป้องกันการเน่า นี่ เดี๋ยวนะครับวางก่อน นี่นะครับ อันนี้มันจะอุ้ย บางอันมัน รูใหญ่ใช้ไม่ได้ มันจะเป็นนี่ครับเจาะรูเล็กๆชนิดเจาะรูสำเร็จเลยครับนี่ นี่ครับ โอ้เปิดให้ดูยากเนาะมือเดียว นี่ จะเป็นรูเล็กๆนี่ครับ อย่างเนี้ย ผมก็ห่อเลย กันแสง แล้วก็กันแมลงครับ อืมผิวจะสวยแล้วก็ไร้แมลงอ่ะ เดี๋ยวต้นนี้นี่เราจะมาดูกันอีกทีนี่ตอนปีหน้าครับ ผมจะไม่ให้น้ำมันเลยมันต้นมันจะโตพอสมควรละแล้วคราวนั้นเราจะมาดูว่ามันจะ ได้ชมพู่เต็มต้นขนาดนั้นนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอ ไว้เท่านี้ก่อนต้นนี้นะเราไปดูอีกต้นนะครับ ตรงนี้เป็นชมพู่อีกต้นนะครับแต่ต้นนี้อยู่กลางแดดมากกว่า นี่นะครับ ก็สภาพจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้มันโตเร็วมากเลยนะเนี่ยตอนเล็กๆตอนตอนแรกผมเห็นมันอันเล็กๆนะครับ อันนี้ โตมาแค่นี้มันก็ ออกสีแดงแล้วเนี่ยห่อไม่ทันแล้วเนี่ย อันนี้นี่ห่อได้ครับ สภาพอย่างนี้ อย่างนี้ห่อได้ แต่อย่างนี้นี่ ไม่ทันห่อแล้วครับ สีมันเข้าสีไปแล้ว หรืออาจจะห่อได้อยู่ไม่รู้ แล้วก็มันมีอีก เมื่อกี้ผมเห็น มันมีอีกผลหนึ่งนะ นี่ นี่ครับ เราเด็ดเลยนะ นี่ครับ อันนี้ไม่ทันละ อันนี้มันโตละ ลูกเท่านี้ครับ เนี่ย อายุสองปี ชมพู่ รอต้องรอจนกว่ามันจะต้นแข็งแรงมากๆครับ ปีที่สี่ที่ห้านู่นน่ะ มันจะแข็งแรงสุดๆงั้น ผลมันถึงจะใหญ่ครับ ตอนนี้มันได้ แต่เนี้ย เนี่ยผมก็ต้องหาถุง หาอะไรมาห่อละ เพราะว่า แมงวันทองมันเยอะครับ งั้นเราไม่ได้กิน นี่ นี่ครับ สภาพ เรามาดูนะครับ ดูไกลๆ นี่ เป็นชมพู่เพชร เออไม่ใช่ ชมพู่ทับทิมจันทร์ครับ ส่วนตัวนี้เป็นชมพู่เพชรสายรุ้งนะครับ ก็บอกว่างันนะที่ผมซื้อมา เนี่ยมันติด ติดดอกแล้ว ทิ้งนี่นะเกสรไปละ แต่มันจะ ยังไงเดี๋ยวผมต้องดูอีก เพราะว่ามันต้นมันเล็กมากครับ มันจะเลี้ยงลูกไหวหรือเปล่า เรามาดูกันอีกทีนะครับ ก็นี่นะครับ ผลผลิตชมพู่ผมก็เริ่มออกนะครับ เราต้องมาดู ปีต่อๆไปนะครับ ว่ามันจะเพิ่มผลผลิต ขึ้นมาขนาดไหน เนาะ วิธีการดูแลเนี่ยผม จะเอาจากประสบการณ์จริงมานี่ครับ มาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ ได้ดูได้เห็นครับ ผมก็ไม่ได้ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพราะผมกินเอง ผมใช้ระบบ อินทรีย์ล้วนนะครับ ปุ๋ยผมก็หาจากใบไม้แล้วก็ขี้วัวขี้ไก่อย่างเดียวครับ ครับ ยังไงก็เพื่อนๆก็กดติดตามผมไว้นะครับ เรามาดูกันว่าผมจะทำผลไม้ออกมาคุณภาพอร่อย ยังไงแบบไหนก็ มาดูกันต่อๆไปนะครับ อยากให้เพื่อนๆติดตามกับผมมากๆนะครับ ส่วน ไม่ใช่ ช่องผมนี่เป็น ช่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตนะครับ ไม่ใช่การนี่ครับ บอกเล่าเกษตรอะไรมากมายนะครับ ผมแค่มาใช้ชีวิตให้ดูนะครับ ว่าใช้ชีวิตกับธรรมชาติมันดียังไงนะครับ เอาละครับ วันนี้ยังไงไปก่อน เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ